ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระดอง หากสิตายแต่ศูนย์ไทยยังหลุดคงมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา โอ้
น้ำตา
น้ำตาตกลงจอกจักบกมันจังสิพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
ก็สิให้
เขียดที่คักคักเบิดเราจักว่าจักให้ก็ยังบ่ตาย
เบิดเราจักว่าจักไหก็ยังบ่ตาย
ยังบ่ตายไปจากใจ
เอาเนี่ยข้าวสลองอะไร
มาเมื่อยเทเบื่อสิคิดหอดให้ได้แต่กอดเมียเขาแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว
โอ
เมาก็เมาบ่ตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา
้ เฮ้ยนุ เอาดีๆเอาดีๆ
โอ้ ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาหลิวหลุดไปคือว่าวที่เอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียง
โอ้
มาเด้อควัน เอ้ย
อีตองเนี่ยมันพาเบานะ
เอ้ย
เอาอีที่บอกว่าหันนี้อีตองกันดิ
โอ้ย
เมื่อที่เบิร์ดเฮ็ดได้แต่กอดผัวเขามันมาอันนี้ก็กอดเมียเขาคืน
ใจเย็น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  เอามาแล้วมาแล้วอีกท่อนอีกท่อน
ปวดขา ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
เอาหนูขึ้นพี่จะได้แซมแจมไง
น้ำตาตกลงโจกจักบอกมันจังสิพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
ไหมไทยอะเริ่มเป็นไหมไทยแล้ว
เขียดที่คักคักเบิดเราจักว่าจักให้ก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอ มาเมื่อเทเบื่อสิคิดพอเห็นได้แต่กอดเสาเทียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าคิดฮอดเอาโอ้ย
เก็บทรงไม่อยู่ละ
มันเจ็บเพราะปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาหลิวหลุดไปคือว่าวที่เอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอินใส่เสียงมาเด้อควันเอ่ย
ได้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  เกือบไว้เกือบไว้
ฮะ
เกือบไว้เกือบไว้
อุ้ยแนม
เพลงอะไรเพลงอะไรนุขอบใจเด้อ
แนมเพนาแหลนึกว่าเพนาตีไหม
คนก็คนคือที่โกนี่บาดนี้
ใคร